สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับ วันนี้เราจะมาสอนหา ดาบซิกไคคา อีรันพันคาเกโน V2 นะครับ ซึ่งจะเป็นขนาดนี้ บอกรีวิวเลยครับ อย่างแรก ไม่ต้องตีบอสใช่ฟังไม่ผิด ไม่รู้นะว่าบอสมันจะเกิดไหมเพราะว่าผมไม่ได้สร้าง ไม่ใช่ดิไม่ได้บอก เออไม่ได้สิไม่ใช่ถามนะครับ ให้เราไปตรงนั้นนะครับ เกาะนั้นครับ พอเราไปที่เกาะนั้นครับโอ้ยขี้เกียจ อันแล้วเราก็มาถึงนะคะถึงเกาะ น่าจะเป็นชาโดว์ เอาล่ะให้เราตีพวกนี้ไป หรือใช้ดาบนี่ก็ได้ ซึ่งจะเพิ่มมาหลักล้าน ใช่ ซึ่งจะเป็นการใช้ I am Atomic ซึ่งมันก็จะมีโอกาส drop เจ้า ชุดของเทพเงานะครับ ถามว่าหาจาก ไอ้เจ้าอะไรวะ ไอ้เจ้าแบ็กเบดจากไหน เอาจากตรงนี้ครับ มันจะมีดาบเงาถูกปักอยู่ครับ ไม่ต้องตีบอสครับ ให้เรากดตรงนี้มันก็จะเป็นแบ็กเบดนะครับ พอเราได้แล้วนะครับ ให้เราไปตรงนั้นนะครับ โอ้ยบนมันใจเย็นใจเย็น พอเรามาถึง NPC ตัวนี้ครับ ให้เรากดใช้ไปเลยครับ เราก็จะได้เจ้าดาบเทพเงามา <laughs> skill แรกจะเป็นการใช้ I am atomic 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 ซึ่ง damage แรงนะครับ damage เอาเรื่องอยู่ครับ น่าจะ one shot ทุกตัวแล้วครับ ซึ่งผมก็แนะนำนะฮะว่าให้หา เพราะของโคตรดีอะ เอาล่ะ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ เอาล่ะ ก่อนจากเราขอพูด ใครไม่กดไลค์กด Subscribe ไม่โคตรแก่